พี่ธาม ตรียาเอ่ยเสียงแผ่วเบา แต่ธามนัสได้ยินกึกก้องอยู่ในโสตประสาทของเขา ธามนัสจับแขนของตรียาเอาไว้ และพาเดินเข้าไปทางห้องน้ำส่วนตัว ที่ไม่อนุญาตให้คนนอกหรือคนรับใช้ในบ้านเข้า เป็นห้องน้ำของเจ้านายเท่านั้น เขาพาลากเข้ามาถึงในห้องน้ำ ปิดล็อกกลอนอย่างแน่นหนา ชนิดที่คนไหนก็ออกไปไม่ได้ คนนอกก็เข้าไปไม่ได้เช่นกัน จะทำอะไรนะพี่ธาม ตรียามองด้วยแววตาหวาดกลัว เมื่อธามนัสล็อกกลอนประตูห้องน้ำ
ถามมาได้ว่าทำอะไร พี่ต้องถามน้ำตาลไหม ว่าทำกับพี่แบบนี้ทำไม
น้ำตาลขอโทษค่ะ เธอยกมือไหว้ขอโทษทั้งน้ำตา เพราะรู้ดีว่าเวลานี้หวนคืนกลับไปไม่ได้แล้ว เนื้อตัวของเธอนั้นน่ารังเกียจเกินกว่าที่ธามนัสจะเป็นฝ่ายครอบครอง
ขอโทษ ขอโทษแล้วจะทำให้พี่หายเจ็บหรือไงกัน
ธามนัสทุบลงที่หัวใจของตัวเอง พร้อมใบหน้าที่เจ็บปวด จนตรียารู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายเจ็บปวดเพียงใด